ที่รักอะ
อ่ะ ลูกค้าเชิญจ้ะ
ไปเลยค่ะ ที่รัก ที่รักไปก่อนค่ะ นะคะ ที่รัก เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะเอา เดี๋ยว อันนี้ไม้หนูมันไอ้นี่
ครับกล้วยครับผม
ค่ะ
ครับ <laughs> ครับผม
ครับ
จากไหนกันครับเนี่ย
อ๋อ หนูมาจากตลิ่งชันค่ะ
โอ้ยซุ้มที่มันหวาน
ขอบคุณครับ
อืม
บ้านเกิดอยู่ไหนครับเนี่ย
หนูเป็นคนขอนแก่นค่ะ
อ๋อไม่ได้กลับบ้านเลยครับ ไม่ได้กลับเลยครับปีใหม่นี้ครับผม
ครับ
ไม่ได้กลับเลย
เขาก็อยู่ขอนแก่นเหมือนกันเลยครับเนี่ย
อืม
ขอนแก่น เอ้าเก็บอ่ะ
คุมยากไหมอะ
นี่ครับให้เขานี่ครับจับสับปะรด เก็บไปด้วยกินไปด้วยครับ
อ๋อ
ถือไปด้วยครับ
ดาริ่ง ช้างอีดะ
อืม หิวข้าว
หากินข้าว <laughs>
<chuckles> หิวข้าว
อยู่ from from
From Hong Kong.
ฮ่องกง
Yes.
เขาลองทำอะไรดิ
Ah, for ten days.
แบงคอก
ใช่ แบงคอก ใช่ค่ะ
อืมใช่ Is there many people uh ride the elephant?
อ่า ten years old. How old?
Hmm. Huh?
How old? What?
Me? Uh, I mean, is there many people come to ride elephant? Come to ขี่ช้าง
ขี่ช้าง
Many people ไหม
อ่า twenty ยี่สิบนาทีบอกครับพี่
แม่น
นี่ครับ twenty
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
two o
อ๋อ I see.
อืม
two zero
I see.
อา คนหลายบ่คะนี่
คนหลายอยู่ครับช่วงนี้ครับช่วงปีใหม่ครับ
อืม
ถ้า
ดีแล้ว
บ่มีเทศกาลก็บ่หลายดอกครับ
อืม อืม
哇，สวยจัง
อืม จับดี ๆ นะคะ darling เออ
อืม
คนไทยแม่น
อ่าคนสวย
โอ้ ทางน้อยน้อยเพิ่นก็ย่างได้เนาะ
ได้ครับผม
อืม อันนี้ปิดจักโมงคะนี่
อันนี้ห้าโมงครับ
อ๋อ
เปิดแปดโมงปิดห้าโมงเย็นครับ เฒ่าแก่ชัย หนาวแล้วว่าหาเมียเลย หาเมียเลยบ่มีผู้ใดเอาอีรอเรือไก่อีกสบายจ้อ
ทำไมพูดรอเรือชัดอะ
คนเขมรครับ
คน
อยู่บุรีรัมย์สุรินทร์ครับ <laughs> ครับก็พูดเขมรกันครับ
อ๋อ
พูดเขมรสวยครับลาว พูดได้หลายภาษา
ว้าว นู่นก็มา โอ้
เออแต่ได้อารมณ์ดีเถอะ เนี่ย
ใช่
ไม่ใช่อยู่อานันต์ฮ่องกงฮ่องกง
อ๋อมันใหญ่มาก
ใช่ ตูดใหญ่มาก <chuckles> ช้างอะ <chuckles> ใหญ่มาก ๆ นะ
อืมช้างน่ากลัว
น่ากลัวเหรอ?
<laughs> อืม
เฮ้ย
哇ช้างวิ่งเนาะ
อะไรนะคะ?
ว้าว ชีชอบอ่ะ
ชีชอบเหรอ
哇，กินเยอะมากอ่ะ
กินวันหนึ่งสามร้อยโลครับ
กินเก่งอ่ะ
Eat
ฮะ
eat eat banana pineapple hungry อ่า three hundred kilo one day one elephant one a lot
อ๋อ I see
โอ้
three hundred kilo
ต่างคนก็ต่างดูแลครับผมเรื่องอาหารการกินครับช้างเชือกหนึ่งก็
อืม
哇
คนดูแลคนหนึ่งครับ
swim อ่ะ
อ๋อ โอ้
ไป
โอ้
ไป
<laughs>
ค่อยๆปามี
ใจเย็นๆนะ
อ่ะ
ปามีค่อยๆโอ้
<laughs> โอ้ยแล้วตัวเล็กกว่าเพื่อน <laughs> ใช่ไหม อา อายุเท่าไหร่คะเนี่ยช้าง
อันนี้สิบห้าปีครับผม
อุ้ยสิบห้าปีตัวนู้นอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบปีครับ
ที่รักอันนู้นยี่สิบอะ
อืม
How old นะ อันนี้สิบห้าปีอะ
อ๋อสิบห้า
ใช่
อ๋อ
อันนี้ยังเบบีอะ
baby อ่ะใช่要變 baby 啊
ที่รักกอดหนูไว้เลยแล้วกลัวหนูตกอะ
อืมใช่要 job 啊後邊嗰隻 bomb
<chuckles>
bomb 要掟了
หนูไม่เล็ก
啊
ที่รักจะให้หนูอยู่แบบนี้ไม่ได้ที่รักปล่อยหนูก่อน
คิดลากลัวไหม
ไม่
ไม่เหรอ
ใช่ฉี่ลงน้ำเฉยๆฉี่เลย ลงดาแรง ไม่น่ากลัว
อืม
อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ปามี่ครับ
ชื่อปามี่ ปามี่ปามี่น่าจะเป็นผู้หญิงนะเนี่ย Name ปามี่
ผู้ ปัมมี่ผู้ใหญ่เหรอ
ใช่ ใช่ ผู้หญิง She เป็น girl วะ
มันเป็นผู้ชายเหรอ
<laughs> พอถามว่าตัวนั้นมันเป็นผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง
อ๋อ ตัวนั้นก็เป็น girl
ใช่เหรอมันใหญ่มาก
เขาอายุยี่สิบแล้ว darling
อ๋อยี่สิบ
ใช่ ชีอายุยี่สิบอ่ะ ที่รักขาปล่อยหนูได้ไหมอ่ะ
อ่า
หนูไม่ตกหรอก จริงๆ โอเค
ว้า What is this?
ไหนอ่ะ
<laughs>
อ๋อชี
ฮะอืมแกก็ไม่ได้เลยแกที่เรื่อยๆอ่าอืมแน่เลยอ่าแกจะเล่นลงไปแต่จนแน่นเด้
พี่คะ อันนี้ชื่อฟาร์มอะไรนะ
อ่าฟาร์มช้างครับช้างเผือก
อืม ค่ะ วันนี้หญิงก็พามาขี่ อ่า ฟาร์มช้างเผือกที่จังหวัดราชบุรีนะคะ คลิปนี้หญิงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจมานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ราชบุรี คนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ
ดำเนินสะดวก
ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ กับอัมพวาค่ะ หาง่ายๆนะคะ ยังไงหญิงก็ขอจบเทปนี้ก่อนนะคะ darling darling ค่ะ บ๊ายบายก่อน
อ๋อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค เอาปิด ที่รักปิดให้หนูหน่อย หยุด stream อ่ะ โอเค